หนังสือการเรียนรู้เรื่องความขัดแย้งและสันติภาพจากคำศัพท์ ซึ่งสถาบันพระปกเกล้าเห็นความสำคัญของการประมวลและการอธิบายคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่ใช้ประจำเกี่ยวกับการจัดการแก้ไขความขัดแย้งและสันติภาพ โดยพบว่าคณาจารย์และผู้เกี่ยวข้องหลายฝ่ายยังเข้าใจหรือแปลความหมายได้ไม่ตรงกัน ทางคณะผู้ศึกษาจึงได้รวบรวมศึกษาและเรียบเรียงคำศัพท์เกี่ยวกับการจัดการแก้ไขความขัดแย้งและสันติภาพ เพื่อให้เป็นประโยชน์สำหรับผู้สนใจทั่วไป โดยหนังสือเล่มนี้จะสะดวกต่อการค้นหาคำศัพท์และความหมาย ซึ่งจะถูกจัดเรียงตามตัวอักษรภาษาอังกฤษ A ถึง Z พร้อมคำอธิบายไว้อย่างละเอียด ซึ่งทางผู้จัดทำหวังว่าจะเป็นประโยชน์และทำให้เกิดความรู้ความเข้าใจมากขึ้น เกี่ยวกับการจัดการแก้ไขความขัดแย้งและสันติภาพต่อไป โดยทุกท่านสามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทางเว็บไซต์ห้องสมุดสถาบันพระปกเกล้า หรือสแกน คิว อาร์ โค้ด ที่ปรากฏขึ้น